ข้อดีพลาสติกชุบสีมาดี สีเหมือนสีแดงเมทัลลิกเป๊ะ เป็นตัว restock ตัวชิ้นงานแน่นไม่มีหลวม ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆไม่มีหลุดกิมมิกเยอะลูกเล่นเปิดเปิดเกาะเปิดท่อไอพ่นโชว์โครงในสวยของ BANDAI แท้ราคา แปดพัน กว่าบาท DABAN ทำเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ข้อเสียตัวพลาสติกที่ชุบมาตัดแล้วเห็นรอยชัดเจน การจัดท่าค่อนข้างยากเพราะติดเกาะติดเฟรมติด body น่ารำคาญ backpack หลังที่เป็นจรวด missile ประกอบยากมาก
เอาละครับหลังจากที่ประกอบมาได้ ช่วงลำตัวนะครับ รู้สึกว่า มันเป็นงาน restock นะครับผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ เป็นความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันประกอบง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ มันยังไม่มีอาการเจ็บมือนะ ตั้งแต่ประกอบมาเนี่ย ประกอบง่ายหมดเลย ยังจำตอนที่ประกอบซาซาบิครั้งแรกได้นะครับผม ไอตัว อี พี ที่เคยประกอบมาน่ะ ไอ้นั่นน่ะ มีทั้งฝน แล้วก็ทั้งเหลานะครับผม แล้วก็เจ็บนิ้วนะ แต่ตัวเนี้ยยังไม่มีอาการพวกนี้เลยครับผม ประกอบง่ายสบายนิ้วนะครับผม ตัว restock นะครับผม นี่ฮะ ก็ถือว่าสวยงามครับโครงใน ผมยังไม่ประกอบตัวเฟรมนอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายโครงในอีกทีนึง แล้วถ่ายเสร็จแล้วค่อยมาประกอบทีเดียวเลย สวยครับ บอกเลยนะครับผม ตัวนี้สีแดงสวย โครงในสวยแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันส่วนอื่นกันต่อนะครับ
จุดนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่งที่ถ้าใครเคยต่อซาซาบิแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันจะงงๆนิดๆนะฮะ ให้ดู manual เป็นหลัก ดูดีๆนะครับผม แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่อยากจะบอกเลยนะครับว่า ตรงเนี้ยถ้าดูตามรูปแล้วอ่ะ มันต้องดันไอ้ตัวเนี้ยมาจนชิด นี่นะครับ เหมือนในรูปเป๊ะคือดันมาให้ชิดนะฮะ แต่พอดันมาให้ชิดปุ๊บมันไม่สามารถที่จะใส่กระบังลมไอ้ตัวนี้ได้เนี่ย มันไม่สามารถใส่กระบังลมแล้วก็เสียบเข้าไปได้นะครับ ให้ทำลักษณะนี้นะครับผม ให้ยืดมันนะฮะ นี่เห็นไหมเอ่ย ให้ยืดมันนะครับผมนี่ ให้ยืดมันขึ้นนะครับ ยืดมันให้เป็นรูอย่างเงี้ย มันถึงจะปิดแบบนี้ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นมันปิดไม่ได้นะครับ นี่ฮะ ต้องยืดมันนะฮะ ต้องยืดแบบนี้นะครับ มันถึงจะสามารถพับลงได้นะครับ ถ้าหดอย่างนี้เนี่ย มันไม่สามารถพับได้นะครับผม มันจะใส่แล้วก็มันจะติดนะครับผม ให้ยืดลงแบบนี้ รูปนี้ง่ายๆเลยครับผม รูปนี้คือต้องยืดไอ้ท่อพลังงานเนี่ยลง แล้วถึงจะเอานี้ใส่ได้ ถ้าไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ เสียเวลา ตัวส่วนโครงในเนี่ยครับผม หลังจากที่ประกอบแล้วเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับซาซาบิเนี่ยผมเคยประกอบมาละในคลิปก่อนๆเนี่ยเป็นตัว DABAN เหมือนกัน รู้สึกว่าโครงในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการนะครับ ผมแอบใส่สีแดงนิดหน่อยเพื่อให้มันดูเด่นนะครับ ตัวนี้เด่นมากๆเลย ผมชอบโครงในหนา แล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆอ่ะถ้าทำสีโครงในตัวนี้ให้เป็นสีเมทัลลิกนะ ผมว่าน่าจะสวยกว่านี้แน่นอนเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ผมประกอบมาแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมยังไม่เจอจุดไหนที่มันแย่เลยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว restock ซึ่งผมเคยประกอบมาก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาเยอะครับ ได้คว้านบ้างได้เหลาบ้าง แต่ตัวเนี้ยไม่มีนะครับ ผมไม่รู้ว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่างานจีนเนี่ยแต่ละกล่องเนี่ยอาจจะคุณภาพไม่เท่ากันนะ แล้วแต่ดวงนะสำหรับคิดอย่างนี้นะ แต่กล่องเนี้ยซาซาบิเนี่ยผมยังไม่เจอปัญหาเลยจริงๆ มีปัญหาแค่นิดนึงก็คือตรงส่วนเนี่ยครับผมส่วนเนี้ยที่รู้สึกว่ายัดยากข้อเท้านี่นะครับทั้งสองข้างเลยครับต้องค่อยๆยัดนะฮะ ถ้าถ้าเกิดยัดแรงก็หัก แต่ผมไม่เหลานะ เพราะมันยังไม่ได้น่าเกลียด คือแค่หาจังหวะให้มันลงพอดีพอดีอ่ะเนี่ยเนี่ยส่วนพวกเนี้ยทั้งสองข้างเลยครับ มันเป็นส่วนที่บางมาก เวลากดแล้วมันกดไม่ค่อยลง แล้วเรากดแน่นๆ หรือกดแรงๆเนี่ย โอกาสหักสูงมากครับ ซึ่งต้องระวังนะครับผม ส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ ไอ้จุดที่เป็นท่อไอพ่นเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยชิ้นเล็กๆ พวกเนี้ยไม่มีหลุดนะ เชื่อจริงๆ แล้วก็ไอ้แผงโครงในเนี่ยก็ไม่หลุด มีไฟข้างในครับผม แต่ไฟเนี่ยติดนิดนึง ไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดเองอัตโนมัติบ่อยมาก บางทีกลางค่ำกลางคืนก็ติดขึ้นมาเอง อาจเป็นเพราะว่าแรงกดของไอ้ตัวหัวลงไปเนี่ย มันทำให้ไอ้สวิตช์มันทำงานเองนะครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เอาออกได้ นี่ฮะทุกส่วนนะครับ แน่นหมดสำหรับผมนะครับ ไม่มีหลุดไม่มีร่วงนะครับผม ชิ้นส่วนนี้ต้องดูดีๆนะครับ กับหัวกับท้ายนะครับ ตรงไอ้ สายคาดเอวเนี่ย นี่ฮะจริงๆชิ้นนี้หลุดง่าย แต่ว่าพอประกบแล้วหรือเราไม่ขยับมันหรือไม่แตะมันก็ไม่หลุดนะ เนี่ยฮะหลายๆชิ้นผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเลยฮะตัวเนี้ยตัวเนี้ย restock อ่ะดีกว่าตัวที่ผมประกอบอีก เคยประกอบ แต่สีเหลืองเนี่ยอาจจะไม่สดเท่ากับตัวที่เคยประกอบนะครับผม สีเหลืองก็จะ drop มาหน่อย แต่สีแดงเนี่ย ทำออกมาค่อนข้างดีครับ เนี่ยเห็นรอยไหมฮะ เวลาประกอบต้องระวังนะครับ มือหรือว่าการเอาพวกชิ้นส่วนไปวางไว้กับพื้นแล้วก็ถูกครูดไปกับพื้นเนี่ย เป็นรอยแน่นอนฮะ ตรงกระโปรงก็ไม่มีปัญหาครับผมประกอบได้ไม่หลุดไม่ร่วง ไม่ยัดยากไม่หักไม่มีหักครับผม จริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่าส่วนแขนนี่แหละ ตรงส่วนแขนนี่นะครับผมผมบอกเลยนะครับ ส่วนแขนเนี่ย ไอตัวเดิมเนี่ยหลุดง่ายมาก หลุดค่อนข้างง่ายมากเลยนะผมแขนเนี่ยไอตรงชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะแต่ผม เนี่ย ชิ้นเนี้ยหลุดง่ายมาก หลุดง่ายจริงๆครับ แต่ก็ ไม่หลุดนะตัวเนี้ย ปกตินี่แขนเป็นอะไรที่ประกอบยากมากครับ แล้วก็หลุดร่วงง่าย แล้วก็แตะๆนิดๆหน่อยๆก็หลุด แต่ตัวเนี้ยทำออกมาดีครับ ตัว restock เนี่ยค่อนข้างดีเลย ไม่มีปัญหา ให้หลุดร่วงหรือมีปัญหาคือแขนไม่มีปัญหา แล้วก็นิ้วนะฮะอยากจะบอกเลยนะครับผมซาซาบิ Ver.Ka ที่ผมรีวิวไปเนี่ยหักนะครับ นิ้วหักตั้งแต่ตั้งแต่ต้นคลิปเลยฮะ แล้วก็กาวเอาแต่ตัวเนี้ยสภาพยังอยู่นะครับ อยู่ทุกนิ้วค่อยๆทำนะครับ อย่าฝืนบิดมันนะครับผมพยายามบิดตรงโคนนะครับ อย่าถือตรงปลายแล้วบิดให้บิดตรงโคนนะครับผมเนี่ยนิ้วรอบนี้สมบูรณ์ทุกอย่าง แล้วก็พลาสติกทำออกมาค่อนข้างดี คือตัวเก่าเนี่ยมันเป็นตัวแบบ คือมันอยู่มานานนะด้วยความที่แบบตอนนั้นคุณภาพของโมจีนก็ยังไม่ดีเท่ากับปัจจุบันนะครับผม ก็เลยมีหักมีหลุดมีร่วงหลายชิ้นส่วนครับท่อไอพ่นเนี่ยหลุดร่วงหลายชิ้นส่วน แต่ตัว restock ตัวใหม่เนี้ยไม่มีนะครับ ย้ำนะครับ มีแค่ส่วนที่ผมบอกอะส่วนข้อพับตรงขาเนี่ย ส่วนเนี้ยที่ต้องระวังในการยัดครับ เพราะมันจะหัก ที่เหลือส่วนอื่นผมยังไม่เจอปัญหานะครับผมกับ Sazabi Ver.Ka Special Coating ตัวนี้นะครับผมยังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีหักยังไม่มีกาวครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปประกอบเฟรมแล้วก็ insert กันเลยดีกว่านะครับ
เอาละครับ นี่ก็เป็นแผง พี ซี ที่เหลือนะครับผม แต่มันจะเป็นแผง I นะครับ เขียนว่า I นี่ เอ้ย เขียนว่า T นะครับ แต่จริงแล้วมันคือ พี ซี เหลือเยอะเลยนะครับ เท่านี้ชิ้นส่วน ที่เหลือนะครับ เท่านี้เอง โอเค เดี๋ยวไปส่วนอื่นกันต่อครับ เอาละครับ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง Sazabi ตัว Special Coating กับ Sazabi ตัวเก่านะครับผม Ver.Ka ตัวเก่านะฮะ ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมว่าสีเนี่ยตัวเนี้ยจะเงากว่า แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นสีไม่ค่อยสวยครับผม สีแดงๆด้านๆ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ ว่าสีมันเงากว่ามันกว่าค่อนข้างที่จะสวยมากครับ แต่ตัวเนี้ยเออแต่ตัวอยู่ในกล้องเนี่ยผมดูแล้วมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดมองด้วยตาจริงแล้วมันต่างกันมากๆเลยครับผมความเงาความอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยกินขาดเลยมันเงาเหมือนเราทำสี candy อ่ะ อันนี้ก็เหมือนแบบสีพื้นๆเลยอ่ะ ตัวนี้เด่นมากครับผม อ่ะ มาดูปืนครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันคือปืนนี่ เห็นปืนไหมฮะ ปืนคนละสีเลยนะครับผมนี่
Special Coating จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนไอตัว Ver.Ka ธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ นี่ฮะ สีแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับผม อันนี้ก็จะดำหน่อย อันนี้ก็จะออก ดำเทาครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะออกดำเทา อันนี้จะออกเทาครับผม นี่ ชัดเจนเลยครับผม ปืนเนี่ยสีไม่เหมือนกันครับ แล้วก็มือนี่ถ้าสังเกตเนี่ย มือไม่เหมือนนะครับ มือนี่จะสว่างกว่า อันนี้จะมืดๆกว่า โครงในจะดำกว่านะครับผม ส่วนนี้โครงในตัว Special Coating เนี่ยจะดำกว่า ส่วนนี้จะสว่างกว่า อ่ะ ก็จะมีเท่านี้นะครับผมที่ว่า มันต่างกันยังไงนะครับผมสองตัวนี้เนี่ย คือจุดขยับอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่า ซาซาบิตัว Special Coating เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นกว่า แล้วก็ อุปกรณ์ไม่ค่อยหลุดร่วงง่ายครับผม ถือว่าเป็นตัว restock ที่ทำออกมาดี ใช้ได้เลยนะครับผม ก็ ถ้าติด decal นะ ผมว่าสวยเลยตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวเนี้ย เอาไว้ทำสีครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อครับ
เอาละครับ หลังจากที่ได้ประกอบเจ้า ซาซาบิ Ver.Ka นะครับผม Special Coating เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนามาเยอะเลยนะครับผม ผมเคยประกอบซาซาบิมาแล้วนะครับผมในคลิปนี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีทั้งเหลาทั้ง เกา มีทั้งขวาน คือหลุดร่วงเกือบ คือตัวนั้นอ่ะแย่มากครับผม เอ่อ เข้าไปตามดูกันได้นะฮะ แต่พอมาตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะผมไม่มีปัญหาหลุดร่วงเลยนะผมโดยเฉพาะแขนเนี่ย ตอนแรกผมกลัวว่าแขนจะมีปัญหาเหมือนตัวเก่าที่ผมรีวิวไป สรุปคือทุกอย่างโอเคหมดไม่มีส่วนไหนที่มันหลุดร่วงง่ายให้น่ารำคาญนะครับผม ตัวซาซาบิเนี่ยชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่เขาสามารถเปิดออกพับได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆอ่ะมันเยอะ มันทำให้หลุดร่วงง่าย แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้เนี่ยพูดถึงการประกอบก่อนนะฮะ อยากจะบอกว่าการประกอบเนี่ยเจ็บมือมีน้อยมากครับผม การบีบต้องใช้แรงบีบเยอะเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับผม มีเฉพาะ มีเฉพาะส่วนสะโพกเท่านั้นที่รู้สึกว่าบีบแล้วเจ็บมือนะครับ ในส่วนของส่วนอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แขนบิดมากๆก็ไม่หลุด นิ้วมือเนี่ยผมค่อยๆทำครับ มันเลยไม่ขาดออกจากกัน แต่ตัวเก่าที่เคยรีวิวไปเนี่ย มันขาดออกจากกันครับ ตั้งแต่ตอนที่ ผมทำครั้งแรกเลย ตัวนี้เนี่ย จะพูดถึงว่าเขาพัฒนามาค่อนข้างที่จะดีครับ โมจีนยุคใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม การประกบหรือจุดขยับอะไรเงี้ยทำมาได้ดีครับ ไม่มีหลุดไม่มีร่วงง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าพูดถึงว่าคุ้มไหมสำหรับตัวนี้นะ ผมว่ามันน่ามันคุ้มนะครับ เพราะว่าตัวเก่าที่ผมรีวิวไปเนี่ย มันพันสามห้าสิบตัวนี้ผมได้มาพันเก้าครับผม ก็แตกต่างกันประมาณห้าหกร้อยแต่คุ้มครับผม คุ้มคือหนึ่งสีดูพลาสติกครับผม สีพลาสติกค่อนข้างที่จะถูกใจมากเลยครับผม เป็นสีแดงโทนเดียวกันทั้งหมด ไม่ได้แยกมาเหมือนตัวเวอร์ชั่นเก่านะครับ เป็นแดงที่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ให้ความรู้สึกดูดุดูเท่นะครับผม และตัวพลาสติกสีแดงเนี่ย เดี๋ยวจะเราให้ดูใกล้ๆนะครับผม มันก็ยังมีบางชิ้นบางส่วนที่มันฉีดมาแล้วมันยังมีคลื่นหรือว่ามีรอยบุ๋มอะไรอย่างนี้ตามตัวพลาสติกมันก็มีบ้างแต่ส่วนน้อยนะครับผม โมจิเนี่ยอยากจะบอกเลยนะผมว่า สิบกล่องเนี่ยอาการไม่เหมือนกันสักกล่องแน่นอนผมมั่นใจนะผม เพราะผมเคยต่อแล้วต่ออีกซื้อล็อตเดียวกันสองกล่องแต่ต่อแล้วไม่เหมือนกัน ปัญหามันคนละกล่องแน่นอนนะผมคนละกล่องคนละสไตล์แน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีเนี่ยผมมองว่ามันมีเยอะมากครับ ไม่หลุดไม่ร่วง จอยขยับแน่นไม่มีเหลาไม่มีส่วนไหนที่ให้น่ารำคาญนะผม แต่จะมีอยู่ส่วนหนึ่งครับผม ข้อเสียของตัวนี้ครับ คือนี่ครับผม ไอตัวไอพ่นมันเนี่ยครับผม ไอตัวกระสุนที่อยู่ข้างบนเนี่ย ไอตัวแดงๆเนี่ย ยังประกอบยากเหมือนเดิมครับผม ชิ้นส่วนมันเล็กแล้วมันแล้วพอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันดีดออกฮะ มันเหมือนมันพ่นสีมาแล้วมันหนากว่ารูที่มันยัดอ่ะ มันก็เลยทำให้ไอตัวพลาสติกที่เป็น เอ บี เอส เนี่ยมันดีดออก พอมันดีดออกปุ๊บคือมันใส่แล้วมันดีดออกใส่แล้วมันดีดออกแล้วเราต้องสวมไอตัวเนี่ยไอตัวแกนเบ้านี่ลงไปด้วยเนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกว่าประกอบยากไอ้ส่วนเนี่ยประกอบยากที่สุดปัญหาเยอะที่สุดเลยครับผมแล้วต้องดูแมนนวลดีๆนะครับผม การประกอบซาซาบี้เนี่ยขอให้มีสติในการดูแมนนวลนะครับ ในส่วนของส่วนต่างๆเลยครับผม เพราะว่าไอ้ส่วนจุกจิกที่เขาหันขวาหันซ้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อเสียเนี่ยที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือส่วนด้านหลัง backpack ที่ผมบอกไปนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการตัดเกจนะผม การตัดเกจเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยเห็นชัดเจนมากเลยนะผมว่าเวลาเราตัดเนี่ยมันเป็นแผงไอ้มันเป็นพลาสติกที่ชุบมาเนี่ย เวลาตัดแล้วมันเห็นรอยอ่ะ เห็นรอยชัดนะ เห็นรอยค่อนข้างชัดเลยนะครับผม ถามว่ามี undergate ไหมมันไม่มี undergate มาให้เลยนะผมตัวนี้เนี่ย เวลาตัดก็พยายามสุดฤทธิ์แล้วครับ พยายามจนแบบยังไงมันก็มีรอยนะ ก็เลย เห็นรอยแล้วรู้สึกขัดหูขัดตายังไงก็ไม่รู้นะผม ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียนั่นก็คือส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวเนี่ย มันจะมีไฟครับ สามารถถอดออกได้ แต่ไฟที่เขาแถมมาให้เนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ อ่า เวลายัดเข้าไปแล้วอะเหมือนสวิตช์มันดันกันอะแล้วมันก็เปิดเองอะครับผม เปิดดับเปิดดับของมันเองอะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหา ก็จะมีเท่านี้นะที่ผมรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยหัว backpack ที่เป็นกระสุน แล้วก็ส่วนพลาสติกที่ ตัดและเห็นรอยการตัดชัดเจนก็มีเท่านี้นะครับผม ถือว่าดีครับ ถ้าพูดถึงว่าการเปรียบเทียบกับ Sazabi Ver.Ka ตัวเก่าของ DABAN ที่ออกมาเนี่ย ผมว่าดีกว่าเยอะครับ ด้วยความที่เขาเป็นของใหม่ แล้วก็เป็นสินค้า restock เนี่ย มันทำให้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมเยอะมากๆ ขอย้ำเลยนะครับผม ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับผมก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าให้เทียบกับตัวเดิมนะครับผมที่เป็นสีธรรมดาเนี่ย ผมว่าซื้อตัวนี้เถอะ เพิ่มเงินอีกประมาณ ห้าหกร้อย เนี่ย สีมันสวยกว่าเห็นอย่างได้ชัดเลยนะครับผม แล้วการประกอบเนี่ย จุดที่น่ารำคาญมันมันไม่มีมีน้อยมาก ไม่เหมือนตัวเก่านะผม ตัวนี้นี่คือคุ้มอะเพิ่มอีกห้าร้อยแล้วได้สีเนี้ย ยืนยืนโชว์หล่อๆเลย แน่นอนครับ ยังไงก็หล่อครับตัวนี้ ถือว่าดีมากๆเลยครับตัวนี้ เอาละครับ ใครที่ยังลังเลอยู่ก็สามารถตัดสินใจได้เลยครับ ผมเชียร์ตัวนี้เลยนะ ถ้าจะซื้อเนี่ย เอาตัว Special Coating ไปเลย แล้วใครจะไปทำสีเพิ่มเติมยังไงก็แล้วแต่นะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมกันจนจบนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป Gunpla ตัวใหม่ๆจากทาง GUNPLA Creator นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ